สวัสดีค่ะนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์สโค้งสุดท้ายนะคะ ติวเข้าม.1 นะจ๊ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ชุดที่ 5 แล้วค่ะเด็กๆนะ เริ่มพร้อมเลย เริ่มเลย ชุดที่ 5 ในข้อที่ 1 นะคะคำถามคือ จากข้อมูลในตารางนะคะ ดาวเคราะห์ดวงใดคือดาวเคราะห์ชั้นนอก โอเค เราพูดถึง
ครูครับดาวเคราะห์ชั้นนอกคือดาว
ดาวเคราะห์ปิดไมค์ก่อนลูกคุณครูอธิบายอยู่นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะจ๊ะ ถ้ามีคำถามกด raise hand เท่านั้น หรือคอมเมนต์ใต้วิดีโอเท่านั้นนะคะอ่ะเรามาดาวเคราะห์ชั้นนอกชั้นในก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ดวงอาทิตย์นะ ดาวเคราะห์ก็จะมีพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส แล้วก็สุดท้ายคือดาวเนปจูน การแบ่งนะคะประเภทนะคะของดาวเคราะห์ใช้2แบบนะคะ แบบที่1เราจะแบ่งเป็นวงนอกกับวงใน โดยใช้โลกเป็นศูนย์กลาง ดาวพุธกับดาวศุกร์จะเป็นดาวเคราะห์วงในจ้า ส่วนดาวอังคารถึงดาวเนปจูนจะเป็นดาวเคราะห์วงนอก โอเคไหมคะ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่2แบ่งได้2แบบนะ ใช่เจอครูสวยวันนี้วันสุดท้ายถูกต้องค่ะ ดาวเคราะห์วงนอกจะแบ่ง4 4ค่ะ พุธศุกร์อังคาร อันนี้จะเป็นดาวเคราะห์ชั้นในส่วนพฤหัสถึงเนปจูนจะเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอก อันนี้แบ่งตามชั้น โอเค ถ้าแบ่งวงยึดโลกก็คือวงในคือก่อนโลกก็คือพุธศุกร์ ถ้าวงนอกคือตั้งแต่อังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสไปเรื่อยๆ โอเคไหมคะ จากนั้นข้อที่2เป็นแบ่งแบบชั้นลูก ชั้นนอกกับชั้นใน หน้า31นะชั้นในสีดาวแรกพุธศุกร์อังคาร ชั้นนอกคือพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน โอเคไหมลูก ซึ่งดาวเคราะห์ชั้นในจะเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นหินด้วยนะคือองค์ประกอบของเขาจะเป็นหิน ส่วนดาวเคราะห์ชั้นนอกองค์ประกอบของเขาจะเป็นแก๊สนั่นเอง โอเคไหมคะ อันนี้คือการลักษณะการแบ่งดาวเคราะห์ ทีนี้อันนี้พูดถึงชั้นนอก ซึ่งชั้นนอกของเราก็จะมีดาวอะไรบ้าง พฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนนั่นเอง เรามาดู choice สิ เราตัดอะไรทิ้งได้ เราก็ตัด เล็กสุดคือดาวพุธแน่นอน เพราะฉะนั้น A เนี่ยตัดทิ้งออกไปก่อน ข้อไหนมี A ตัดทิ้งนะ ฝาแฝดของโลกคือดาวอะไรคะ ดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์อยู่ชั้นในนะ ดาวศุกร์อยู่ชั้นในนะคะ เพราะฉะนั้นตัดออกไปไหม ตัด B boy ด้วย ตอบข้อไหน ตอบข้อไหนคะ
ข้อสี่ครับ
ตอบข้อ 4 เลยนะคะเจาะจบ
สี่ครับ
โอเคนะ ใหญ่สุดคือพฤหัส ดาวที่เป็นแก๊สก็คืออยู่ชั้นนอก ส่วนดาวที่มีวงแหวนก็ชั้นนอกเหมือนกันเห็นไหมคะก็ตอบได้ที่จริงตอบได้2ข้อเลยคือ ตอบได้3ตัวเลยคือ C D E เนาะใคร ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงโอเคน้ำขึ้นน้ำลงมาดูสี กรณีที่1เดี๋ยวขอวาดรูปนิดหนึ่ง ดวงอาทิตย์ โอเคนะคะ แล้วก็ โลก สมมติว่าดวงจันทร์อยู่ตำแหน่งนี้อะดวงจันทร์หน่อย กับตำแหน่งนี้ ไม่ใช่ดวงจันทร์2ดวงนะคืออยู่ตำแหน่ง1หรือ2ก็ได้ นะคะการที่ดวงจันทร์ กับดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันมันทำให้เกิดแรงดึงดูดเยอะมากๆแรงดึงดูดระหว่างดวงจันทร์กับโลกดวงจันทร์กับ โลกกับดวงอาทิตย์เกิดแรงดึงดูดเยอะมากๆทำให้น้ำที่อยู่บนโลกเนี่ยนะคะมันมาขึ้นตรงไหนคะตรงบริเวณด้านสองด้านนี้ พอถูกแรงดึงดูดกระทำในแนวตรงน้ำจึงขึ้นตรงบริเวณ ด้านข้าง แล้วด้านฝั่งนี้น้ำจะลงเพราะว่ามันไหลมารวมกันตรงด้านนี้ลักษณะแบบ เหมือนแบบว่า น้ำไม่ตรงเพราะมันถูกแรงดึงมาน้ำก็จะไม่ขึ้นตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเกิดน้ำอะไรคะ ก็จะเกิดน้ำขึ้นมากสุด2บริเวณ ส่วนด้านบนกับด้านล่างตรงนี้นะคะ มันก็จะเกิดน้ำอะไรลูกน้ำลงที่สุดเหมือนกัน วันที่น้ำขึ้นสุดน้ำลงสุดเราจะเรียกว่าวันอะไรเอ่ยวันน้ำเกิด ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ดวงจันทร์กับโลกอยู่ตำแหน่งเดียวกันถ้าอยู่ตรงนี้เราจะเรียกว่าวันนั้นเป็นวัน แรม15ค่ำ อีกวันหนึ่งถ้าอยู่ฝั่งนี้จะเป็นวันขึ้น15ค่ำก็คือตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นแรม15กับขึ้น15เป็นวันน้ำเกิดนะคะคือวันที่ น้ำขึ้นสูงสุดน้ำลงต่ำสุด ต่อไปอีกกรณีหนึ่งลูก ดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ ดวงจันทร์สั่งตำแหน่งที่1หรือ2ก็ได้แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยงนะคะแต่ดวงจันทร์มีแค่ดวงเดียวอาจจะอยู่บนหรืออยู่ล่างก็ได้ ลักษณะนี้มันเกิดแรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์ กับโลกและก็ดวงจันทร์กับโลก น้ำงงนะไม่รู้จะขึ้นหรือจะไปทางด้านซ้ายไปหาดวงอาทิตย์ดี น้ำด้วยความที่น้ำงงน้ำมันก็เลย ขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะมันเอ๋อลูก ก็คือน้ำขึ้นนิดนึงกับลงนิดนึงคือน้ำไม่เปลี่ยนแปลง เราเรียกว่าน้ำมัน ขึ้นแล้วก็ลง เล็กน้อย น้ำขึ้นลงเล็กน้อยจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลงอะไรนี้เราเรียกว่าเป็นวัน น้ำตายซึ่งตรงกับ แรม8ค่ำ กับ ขึ้น8ค่ำคือถ้ามันตั้งฉากกันอะ โอเคไหมลูกเราเรียกว่าวันน้ำตายเลย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยมาดูซิ ขอลินน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากอะไรคะเกิดจากแรงดูดระหว่างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่กระทำต่อโลกตอบข้อ2ได้แล้วนะคะในข้อนี้ ไม่ถามนอกเรื่องนะคะ โอเคนะคะ น้องข้าวเจ้าไม่ถามนอกเรื่องนะ ให้พิมพ์เฉพาะตอนที่คุณครูถามนะจ๊ะจะได้ไม่รบกวนเพื่อนเนาะโอเคนะคะ ทำไมกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลสามารถเห็นดาวต่างๆได้ชัดเจนน้องนิต้าว่ายังไงจ๊ะ
ข้อหนึ่งทำไมดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวเคราะห์ชั้นนอกเหรอคะ
อะไรนะลูก
ข้อหนึ่งทำไมดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวชั้นนอกเหรอ
คุณครูบอกแล้วนะคะว่าดาวเคราะห์ชั้นนอกมี C D และ E ค่ะแต่ว่าในช้อยมันมีแค่ D กับ E มันถูกที่สุดแล้วลูกโอเคนะ เป็นอยู่คือที่จริงมันต้องตอบนี้แหละ3อัน โอเคไหมคะ แต่ช้อยมันมี D กับ E คุณครูเลยตอบ D กับ E แทนนะคะ คุณครูอธิบายแล้วเมื่อกี้ลูก อาจจะไม่ได้ฟังเนาะ อ่ะมาต่อนะคะเด็กขามาต่อตั้งใจฟังนะโทรทัศน์ฮับเบิลอันนี้เขาจะติด น้องตัดปิดไมค์นะคะ เสียงดังมากเลยขอบคุณมากจ้า กล้องฮับเบิลนะคะมันจะไปติดตั้งอยู่ที่ ดาวเทียม โอ้โห คือนอกโลกเลย โอเคไหมคะ มันจึง ไม่มีอะไรมารบกวนโดยเฉพาะชั้นบรรยากาศปกติการส่องอะไรขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยมันจะมีชั้นบรรยากาศมารบกวนทำให้มองไม่ชัดแต่กล้องฮับเบิลเนี่ยนางไม่ได้ติดตั้งที่พื้นดินไงนู่นอยู่บนดาวเทียมโคจรไปเรื่อยๆจึงเห็นชัดกว่าเพราะฉะนั้นตอบข้อ4นะคะอากาศที่ห่อหุ้มโลกไม่ได้มารบกวนนะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ ต่อไปปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในเดียวเดียวกันนะคะโดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ตอบซิอะไรเอ่ย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลก เอา อันนี้คือปรากฏการณ์อะไรคะคือดวงจันทร์มาบังแสงดวงอาทิตย์ทำให้เกิดลักษณะกบกินเดือนใช่ไหมคะเราเรียกว่าสุริ
สุริยุปราคาครับ
ป ราคาโอเคไหมคะซึ่งเกิดในตอนกลางวันนั่นเองเพราะว่าบังแสงดวงอาทิตย์นะคะตอบข้อ4เนาะ แต่ถ้าโลกอยู่ตรงกลางเราจะเรียกว่าอะไรคะ สุริยุปราคา
ราคา
ก็คือ
ส่วนในตอนกลางคืน
โลก
จันทรุปราคาครับ
ก็คือโลกบังแสงของดวงจันทร์เอาไว้นะคะก็จะเป็นจัน
ราคา ดวง ครับดวงครับ
ทรุป ราคาเกิดตอนกลางคืนนะ
ราคา แต่คืน
เพราะว่ามันบังดวงจันทร์ตอนกลางคืนเนาะอ่ะบังเหรอเนี่ย จึงตอบข้อที่4นะจ๊ะ ในการบอกทิศใช้มุมอะไรนะจำได้ไหมมี2มุม ก็คือมุมทิศ แล้วก็มุมอะไรคะมุมเงยนะคะใช้2อัน มุมทิศก็คือวัดในแนวราบจากทิศเหนือไปทางทิศตะวันออกจนถึงดวงดาวส่วนมุมเงยวัด มุมข้างหน้า แล้วก็ เอนไปจนถึงดวงดาวว่ามันเงยเท่าไหร่ว่ามันกว้างเท่าไหร่นะคะเราเรียกว่ามุมเงยแทนนะคะ เป็นมุมทิศกับมุมเงยนะ ต่อไปในข้อที่ 6 มานพสังเกตฟ้าแลบนะคะหลังจากฟ้าแลบแล้ว 5 วิจึงได้ยินเสียงฟ้าร้อง อันนี้คือเวลาที่เขาเดินทางนะ ถ้าเสียงในอากาศเดินทางด้วยอัตราเร็ว 340 เมตรต่อวินาทีจงหาว่าตำแหน่งฟ้าแลบอยู่ห่างจากที่เขายืนเท่าไหร่โอเค เวลาที่ใช้คือ 5 วิในการเดินทางมา ส่วนอัตราเร็วเสียงใช้ตัวแปร v เนาะ v เท่ากับ 340 เมตรต่อวินาทีจงหาว่าตำแหน่งห่างที่เขายืนอยู่เนี่ยเท่าไหร่คือหาระยะหรือว่า s สูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t เนาะ หา s ใช่ไหมคะ ก็เอา v คูณกับ t แทน โอเคนะคะเอา v คูณกับ t แทน ลองคูณให้หน่อยสิลูก v คือ340คูณกับ t คือ5 เมตร ได้คำตอบอยู่ที่
1,700 ครับ
1,700 เมตร น้องลันบอกว่าสุริยุปราคากับจันทรุปราคาเรียกรวมกันว่าอุปราคาหรือเปล่าคะใช่ อุปราคามี2ประเภทก็คือจันทรุปราคากับสุริยุปราคาโอเคนะคะน้องชีตาว่าอย่างไรจ๊ะ
คุณครูคะย้อนกลับไปข้อ4ข้อ5ได้ไหมคะหนูขออนุญาตแคปสักครู่ค่ะ
ไหนล่ะ ข้อ4กับข้อ5สามารถดูย้อนหลังได้นะลูกครูอัดวิดีโอไว้อยู่ นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ไปต่อข้อที่7นะคุณครูจะไม่ย้อนแล้วนะเพราะมันจะเสียเวลานะลูกเรามีแค่20ข้อนะคะ ไปต่อ น้ำ1กิโลกรัมอุณหภูมิ25องศา ต้องการต้มให้เดือดเป็น100เห็นอุณหภูมิปะจาก25เป็น100เราต้องนึกถึงเดลต้าทีแล้วนะคืออุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไป ใช่ไหมคะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็เอา100ลบ25เท่ากับ75เห็นไหมคะความจุความร้อนจำเพาะอันนี้ตัวแปร C ละ โอเคไหมคะ จะต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่หน่วยของความจุความร้อนเป็นจูลกิโลกรัมเคลวินแสดงว่าเราใช้น้ำหน่วยกิโลกรัมได้เพราะฉะนั้น M ก็คือ1กิโลกรัม เราสามารถใช้ในหน่วยกิโลกรัมได้เลยเพราะ ความจุความร้อนเป็นกิโลกรัมนั่นเอง สูตรในการคำนวณความร้อนก็เหมือนเดิม Q เท่ากับ mc delta T นะคะ M คือ1กิโลกรัมคุณครูขาไม่เปลี่ยนเป็นกรัมหรอไม่เพราะว่าความจุความร้อนเนี่ยมันมีกิโลกรัมอยู่ในหน่วย C คือ 4,180 delta T คือ 75 คูณให้หน่อยค่ะได้เท่าไหร่คะ4180คูณ75ได้เท่าไหร่เอ่ย
ครูครับเมื่อกี้มีเพื่อนขอดูข้อที่6หน่อยครับ
ไม่ย้อนแล้วค่ะ ค่อยไปดูย้อนหลังเอานะจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ
ครูตีไข่
313 500เก่งมาก จูล อ้าวแต่ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลจูลนะทำยังไง หารด้วย 1,000 เนาะ ก็จะได้ 313.5 ตอบข้อ 4 เห็นไหมคะ เราต้องแบ่งเป็นกิโลจูลจากจูลเป็นกิโลจูลโดยการหารด้วย 1,000 อย่าลืมนะคะ
ข้อหกตอบบี
ปิดไมค์ด้วยนะคะ คนที่ไม่ทัน ค่อยไปดูย้อนหลังเอาก็ได้ลูกจะได้ทบทวนด้วยนะคะ
ครูครับ เดลต้าทีคืออะไรเหรอครับ
อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจ้า น้องมังกรว่ายังไงลูก
อ๋อครับ
กด lower hand ด้วยนะคะมันรบกวนสมาธินะ คุณครูจะงงนะลูก อ่ะข้อที่8นะคะข้อที่8ค่ะชายคนหนึ่งออกกำลังกายด้วยการวิ่งแล้วก็เดินสลับกันด้วยโดยนะคะในระยะ200เมตรแรกเนี่ยวิ่งด้วยอัตราเร็ว5เมตรต่อวินาทีอ่ะเริ่มต้น200เมตรแรกก่อน อ่ะ200เมตรแรก อัตราเร็วที่ใช้คือ5เมตรต่อวินาทีอ่ะเป็น V1 อันนี้ก็เป็น S1 แล้วกัน แล้วเดินอีก300เมตร อันนี้เป็น S2 300 เมตร แล้วก็ใช้อัตราเร็วอยู่ที่2เมตรต่อวินาทีเป็น V2 แล้วกัน อยากทราบว่าอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่โอเค อัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ อัตราเร็วเฉลี่ยV เฉลี่ย ก็ต้องหาได้จากระยะ ทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมด ระยะทางทั้งหมดเนี่ยรู้แล้วคือ200กับ300ก็คือเป็น500เมตรถูกไหมคะ ระยะทางตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ย ยังไงก็ได้500อยู่แล้วแต่เวลานี้สิ เราไม่รู้เวลา ซึ่งเวลามันก็ต้องมีระยะเวลาตรงบริเวณที่1เพราะความเร็วมันต่างกันระยะทางก็ต่างกันด้วย สูตรเดิมเลยนะ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นี่แหละถ้าเราจะหา t ใช่ไหม เราก็เอา อะไรคะเราก็เอา v ลงมาหาร ก็จะเป็น s ส่วนด้วย v อันนี้คือสูตรในการหาเวลา ซึ่งเราต้องหาทั้ง t1 แล้วก็ทั้ง t2 ด้วย t1 ก็ต้องเท่ากับ s1 ส่วนด้วย v1 ถูกไหมคะ ก็จะได้ s1 เป็น 200 หารด้วย v1 ก็คือ 5 เพราะฉะนั้น t1 เป็น 5 อะไรด้วย 200 เนี่ย 54 ก็เป็น 40 วินาที โอเค ส่วน t2 ก็ต้องหาจาก s2 ส่วนด้วยความเร็วที่ 2 s2 คือ 300 v2 คือ 2 นะ เพราะฉะนั้น t2 จึงมีค่าเท่ากับ 150 วินาที เพราะฉะนั้นเราก็ได้เวลาแล้วระยะทางทั้งหมดก็จะมีค่าอยู่ที่ 200 บวกกับ 300 ใช่ไหมคะ ส่วนเวลาก็จะเป็น 40 บวก 150 ก็จะเป็น 500 ส่วนด้วย 190 เพราะฉะนั้น v เฉลี่ยเป็นเท่าไหร่คะ หารให้หน่อยเร็ว 500 หารด้วย 190 ตอบเท่าไหร่จ๊ะ
ข้อสาม
2.61 เมตรต่อวินาที ตอบข้อ 3 ได้เลย โอเคนะคะ ถ้าหา S ราคาหมายถึงยังไงนะลูก ถ้าหา S อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะหา S แล้วก็เอา T ขึ้นไปคูณกับ V เลย เห็นไหมคะ T หารอยู่ ก็จะได้ S เท่ากับ V คูณกับ T โอเคไหมคะ แบบนี้